อาหารสมองกับ The BookTeller ในตอนนี้ครับ จะชวนคุณฟังมาคุยกันเรื่องแบบจิตจิตกันหน่อย แต่ไม่ใช่จิตตก จิตว้าวุ่น หรือจิตไม่ปกตินะครับ แต่เป็นทริคทางจิตวิทยาแปลกๆ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ที่ผมได้รวบรวมมาเป็น สิบสี่ ข้อสั้นๆ ฟังกันง่ายๆ อารมณ์ดีๆกัน แล้วรับรองว่าหากเรานำไปใช้แล้วเห็นผลแน่นอน ติดตามฟังกันครับ ทริคทางจิตวิทยาแปลกๆที่ใช้ได้ผลดีในชีวิตประจำวันข้อแรกก็คือใช้ความเงียบสงบความหยาบคาย เมื่อมีคนทำตัวหยาบคายใส่เราให้เราอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆโดยไม่ต้องตอบโต้ใดๆเพียงแค่ใช้สายตาจ้องมองไปที่คนคนนั้นมันจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกอึดอัดอับอายและทำให้เขามีแนวโน้มที่จะแสดงท่าทีที่สุภาพมากขึ้นหรือรู้สึกผิดที่ทำหยาบคายกับเราแต่ในข้อนี้ครับก็มีข้อควรระวังสักเล็กน้อยนั่นก็คืออย่าทำกับบุคคลที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวและหรือเรากำลังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยเพราะอาจจะทำให้เรานั้นเป็นอันตรายได้ซึ่งนี่เป็นทริคที่ใช้กับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะหรือเราไม่ได้มีสถานะที่เป็นฝ่ายผิดแต่เขาคนนั้นเผลอทำตัวแย่กับเราเช่นลูกน้องที่ทำกริยาไม่ดีกับเราพนักงานขายที่ให้บริการไม่ดีกับเราหรือคนที่พูดจาหยาบคายกับเราในที่ประชุม ต่อมาทริคที่สองครับเทคนิค Snack Man Snack ที่แปลว่าขนมนะครับ ทริคนี้ก็คือว่าหากมีคนกำลังทะเลาะกันอยู่ให้เราถือของกินหรือถือขนมแล้วเดินเข้าไปห้ามคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่ และพวกเขาก็จะหยุดทะเลาะกันซึ่งวิธีแปลกๆนี้สามารถใช้ได้ผลและก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วแบบจริงๆนะครับที่ครั้งหนึ่งมีคนสองคนที่ทะเลาะกันบนรถไฟใต้ดินขบวนหนึ่งในมหานครนิวยอร์กแต่แล้วก็ต้องพบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เดินถือขนมพริงเกิลหรือมันฝรั่งทอดเข้าไปห้ามพวกเขาปรากฏว่าคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่ใจเย็นลงและก็เลิกทะเลาะกันไป ผู้ชายคนที่เข้าไปห้ามครับก็กลายเป็นที่โด่งดังอย่างมากในโลกออนไลน์จนได้รับสมญานามว่า Snack Man หรือผู้พิทักษ์ความสันติซึ่งเรื่องนี้ครับมีหลักทางจิตวิทยาที่บอกว่าอาหารนั้นเป็นสิ่งที่กินแล้วสร้างความสุขและความผ่อนคลายคนเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ควรทำร้ายหรือโมโหใส่คนที่กำลังกินอาหารอยู่นั่นเองครับ ต่อมาทริคข้อที่สาม เลียนแบบท่าทาง หากเราอยากให้ใครสักคนรู้สึกดีกับเราประทับใจในตัวเรา หรือเห็นด้วยกับสิ่งที่เราพูดกับเขา ให้เราลองสังเกตพฤติกรรมหรือท่าทางของเขาที่กำลังสนทนากับเราอยู่ แล้วรอประมาณหนึ่งนาทีครับ แล้วให้เราทำแบบเดียวกันกับเขา เช่นเขาชอบกอดอก เราก็กอดอก เขาชอบเกาหัว เราก็เกาหัว เอามือไขว้หลัง หรือเอามือแตะริมฝีปากเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้อีกฝ่ายนั้นมีแนวโน้มที่จะประทับใจและเห็นด้วยกับเรามากขึ้น แต่ก็เอาแบบพอประมาณนะครับ เอาแบบเหมาะสมทำเนียนๆกันไป ถ้าเยอะไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปล้อเลียนเขานะครับ ถัดมาทริคข้อที่สี่ครับ หากตื่นเต้นก็เคี้ยวสิครับ เมื่อเรารู้สึกว่ากำลังเกิดอาการประหม่าหรือตื่นเต้นในการทำอะไรสักอย่างที่เราไม่คุ้นเคย ให้เราเคี้ยวหมาก ฝรั่ง เว้นวรรคได้เลวมากเลยนะครับ เพราะในทางจิตวิทยาครับ การเคี้ยวหมากฝรั่งหรือเคี้ยวอาหารอะไรสักอย่าง จะสามารถช่วยลดความประหม่าความตื่นเต้นของเราได้ดี วิธีนี้ผมก็ใช้เป็นประจำนะครับ ผมจะมีหมากฝรั่งแบบไม่มีน้ำตาลติดตัวไว้เสมอ เวลาที่เราต้องการให้ตัวเองมีสมาธิไม่ให้ตื่นเต้นเกินไป เช่นก่อนสัมภาษณ์งาน ก่อนคุยงานสำคัญ หรือก่อนที่เราแบบคิดยากที่จะทำงานที่ไม่คุ้นเคย ผมก็จะเอาหมากฝรั่งมาเคี้ยวกันแบบเพลินๆก่อน แต่ข้อควรระวังในข้อนี้ก็คือ เราต้องรู้จักกาลเทศะและความเหมาะสมด้วย เพราะถ้าจะให้เคี้ยวหมากฝรั่งระหว่างประชุม เคี้ยวต่อหน้าคนสัมภาษณ์งาน เคี้ยวตอนนำเสนองาน ก็คงไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมแน่ๆ ก็ลองดูนะครับคุณฟังครับ ถ้าเราตื่นเต้นมากๆ ก็เคี้ยวสิครับ เคี้ยวสิ เคี้ยวเลย ไม่ต้องเก็บมันเอาไว้ ถัดมาข้อที่ห้าครับ มองที่ปลายจมูก เวลาพูดโกหก ข้อนี้พิเศษสำหรับคนที่ชอบโกหกแฟนของเรา หากเราจะพูดโกหกต่อหน้าคนคนหนึ่ง แต่กลัวจะแสดงอาการประหม่าตื่นเต้น พูดแล้วดูไม่เป็นธรรมชาติ หรือพูดแล้วไม่กล้าสบตาอีกฝ่าย ให้เราพูดโดยมองไปที่ปลายจมูกของคนที่เราพูดด้วย เพราะการที่เรามองไปที่ปลายจมูกของเขาเวลาที่เราพูด จะเหมือนกับว่าเรากำลังมองตาเขาอยู่ วิธีนี้จะช่วยลดความประหม่าอาการตื่นเต้น ความลุกลี้ลุกลนของเรา เพราะหากเรามองไปที่ตาของอีกฝ่าย อาจจะทำให้เรานั้นตื่นเต้นได้ง่าย ประหม่าหรือกลัวได้ วิธีนี้ครับยังเป็นเทคนิคของคนที่เป็นสายลับ เพื่อให้การพูดโกหกนั้นแนบเนียนมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้จะให้ดีก็เตรียมคำแก้ตัวมาให้ดีด้วยนะจ๊ะ ถัดมาทริคข้อที่หก ไม่อยากให้เธอลืม จงเป็นคนแรก หรือคนสุดท้ายของเธอ แหม ข้อนี้ไม่ได้มาพูดกันเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับ แต่เพราะโดยธรรมชาติครับ คนเรามักจะจำสิ่งแรก และสิ่งสุดท้ายที่พบเห็นได้เสมอ แล้วเราสามารถนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ในการไหว้วาน ขอให้คนอื่นทำงานให้กับเรา เพื่อไม่ให้เขานั้นลืมเรา ซึ่งหากเราเลือกได้ครับ พยายามให้เรานั้นทำให้เขาคนนั้นเห็นเราเป็นคนแรก หรือไม่ก็คนสุดท้ายเสมอ อย่างเช่นเราอยากให้พี่จิ๋มช่วยงานของเรา เราก็ส่งรายละเอียดของงานหรือเข้าไปพูดคุยกับเขาในตอนเช้าเป็นคนแรก หรือเข้าไปหาเขาตอนที่กำลังจะเลิกงานเป็นคนสุดท้าย วิธีนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสมากขึ้นที่ไม่ให้เขาลืมเรานั่นเองครับ ถัดมาทริคข้อที่เจ็ด เธอคือเพื่อน ทริคนี้ส่วนตัวแล้วผมก็ใช้เป็นประจำนะครับ เวลาที่ผมต้อง present นำเสนอผลงานท่ามกลางคนหมู่มาก คือแบบตัวเราเป็น introvert เป็นคนชอบเก็บตัวใช่ไหมครับ แต่เวลาจำเป็นต้องทำงานท่ามกลางคนเยอะนี่ก็คิดหนักเลยทีเดียว แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ แล้วจะเอาอะไรกิน หรือจะให้คนอื่นเขามองว่าเราห่วยแตกไม่เอาไหนไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาซะเลย ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ผมเลยใช้วิธีมองว่าเวลาที่ต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ พูดต่อหน้าชุมชน คนที่เขากำลังฟังเราอยู่ ดูเราอยู่ คนเหล่านั้นเป็นเพื่อนๆของเรา เป็นคนที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งทางจิตวิทยาเรียกวิธีนี้ว่าเทคนิคหลอกสมอง แค่คิดสมองก็สบายใจแล้ว นอกจากจะทำให้สมองสบายใจแล้วนะครับ มันยังส่งผลช่วยให้เรานั้นมีรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติ มีการพูดจาที่ลื่นไหลมากขึ้น คนดูคนฟังก็ผ่อนคลายตามเราไปด้วยเช่นกัน ถัดมาข้อที่แปดครับ ใช้การหาวสังเกตคน หากเรารู้สึกว่ากำลังมีใครบางคนแอบมองเราอยู่นะ กำลังถ้ำมองเราอยู่ ก็ให้เราทำเป็นหาวฮ่อ และเมื่อเราหาวไปแล้ว ก็ให้หันไปมองคนคนนั้นที่เราสงสัยอยู่ ถ้าตอนนี้คนคนนั้นหาวตามด้วย ก็แสดงว่าเขากำลังแอบมองเราจริงๆ เฮ้ย โรคจิตหรือเปล่าเนี่ย มองคนสวยอย่างเราได้ วิธีนี้ครับค่อนข้างได้ผลดีเลยทีเดียว เนื่องจากเหมือนที่เขาบอกกันว่า การหาวนั้นเป็นโรคติดต่อกันได้นั่นเอง ถัดมาทริคข้อที่เก้า ให้เขาอธิบายมาก่อนสิ เมื่อมีคนที่ไม่พอใจเราอย่างมาก มาต่อว่าเรามาด่าเราหรือวิพากษ์วิจารณ์เราแบบไม่เหมาะสมเลย ให้เราขอให้เขาคนนั้นอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงไม่พอใจเรา ทำไมเขาถึงคิดว่าเราเป็นแบบนั้น ทำไมเขาถึงไม่ชอบเรา วิธีนี้ครับจะทำให้พวกเขานั้นมีสติทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ทบทวนใจทบทวนความคิดของตัวเอง และใจเย็นลง รวมทั้งเราอาจจะได้รับ feedback ดีๆกลับมาอีกด้วยนะครับ ต่อมาทริคข้อที่สิบครับ เดินไปส่งเธอที่โต๊ะ ทริคนี้เหมาะสำหรับคนทำงานในออฟฟิศที่ชอบมีคนมารบกวนเวลาที่เราทำงานอยู่ เวลาที่เราจะต้องทำงานสำคัญสำคัญเลย มันมาละ มาชวนคุยเรื่อยเปื่อยจนเราไม่เป็นอันทำงาน วิธีการก็คือให้เราลุกขึ้นและคุยกับคนนั้นต่อไป ระหว่างที่คุยก็ให้เรานั้นชวนคนนั้นเดินไปด้วย แล้วก็ให้เดินทำเนียนไปที่โต๊ะของคนคนนั้น พอถึงโต๊ะเขาแล้วก็ชวนให้เขานั่งลง เสร็จแล้วเราก็จบประโยคจบการสนทนาไปเลย แล้วก็เดินกลับมาที่โต๊ะทำงานของเรา วิธีนี้มันเหมือนกับการบอกอ้อมๆว่าทำงานสิเฮ้ย อย่ามัวแต่พูดมาก และสักพักครับ คนคนนั้นก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราโดนของหรือเปล่าเนี่ย ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะครับ มันเหมือนมนต์วิเศษที่ช่วยจัดการคนพูดมาก ให้กลับไปทำงานได้ดีเลยทีเดียว ต่อมาทริคที่สิบเอ็ดครับ ถ้ารู้สึกอารมณ์ไม่ดีให้ออกไปเดิน วิธีนี้เป็นเคล็ดลับของชาวเอสกิโมที่ว่า หากใครสักคนที่รู้สึกหงุดหงิดหรืออารมณ์ไม่ดี มีน้ำโหแล้วนะ ชาวเอสกิโมก็จะไล่ให้เพื่อนของเขาคนนั้นออกไปเดินข้างนอกสักพัก แล้วกลับมาใหม่ เพราะการเดินจะทำให้คนเราสงบจิตใจลงได้ และระหว่างที่เราเดินนั้นครับ ยังช่วยให้เรานั้นสามารถทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบวิธีนี้นะครับและก็ได้ทำเป็นประจำเลย เวลาที่ทะเลาะกับคนที่บ้าน ผมก็จะชอบออกไปเดิน พอเดินแล้วไม่เราก็เขาแหละครับ เดี๋ยวก็เป็นฝ่ายขอคืนดีกัน อืม ต่อมาทริคที่สิบสอง ถ้าเครียดแล้วไม่มีที่ลง ให้ลองนึกฝันกลางวัน คำว่าฝันกลางวันมักจะเป็นคำลบๆที่ชอบเอาไว้ ว่าคนที่ชอบเพ้อฝันในสิ่งที่ตนอยากทำ อยากมี หรือต้องการ แต่ในทางจิตวิทยาบอกว่า การที่คนเราฝันกลางวันนั้นสามารถช่วยลดความเครียดได้ดีเลยทีเดียว เพราะการฝันกลางวันคือการที่เราให้ตัวเองนั้นได้อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเราเอง เพราะบางครั้งคนเราก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคม อยู่ร่วมกับงานที่น่าเบื่อ อยู่กับคนแย่ๆที่เราหลีกหนีไม่ได้ การฝันกลางวันครับก็จะช่วยคลายความเครียดของเราลงได้ แต่ก็อย่าจมกับมันมากเกินไปนะครับ ถัดมาทริคที่สิบสามครับ ใช้ความเงียบล้วงความในใจ ถ้าเราได้ตั้งคำถามอะไรกับใครสักคนหนึ่ง แล้วอีกฝ่ายตอบออกมาไม่หมด หรือเรารู้สึกว่าเขายังกักกักเรื่องบางเรื่องอยู่ อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับ หรือยอมแพ้ไปง่ายๆ ให้เราจ้องไปที่ตาของเขาคนนั้น ให้เวลาเขาคิดสัก สี่ถึงห้า วินาที แล้วใช้ความเงียบเข้าครอบงำ ระหว่างนั้นครับความเงียบจะทำหน้าที่ทำให้เขานั้นค่อยๆพูด หรือบอกคำตอบส่วนที่เหลือออกมาโดยอัตโนมัติ อืม และสุดท้ายของตอนนี้ครับ ทริคทางจิตวิทยาแบบแปลกๆ ทริคที่ สิบสี่ พูดปั่นหัวคู่แข่ง ทริคนี้จะออกแนวสาย dark dark แอบนิสัยไม่ดีนิดหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับใช้ปั่นหัวคู่ต่อสู้ของเรา เวลาที่เรากำลังแข่งขันอะไรกับเขาสักอย่าง เช่นการแข่งขันเกมกีฬาเป็นต้น หากเราเห็นว่าคู่ต่อสู้ของเราเป็นมือใหม่ เป็นน้องใหม่ไก่อ่อน หรือคะแนนของเรากำลังนำและได้เปรียบอยู่ ให้เราบอกเขาไปว่า ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตื่นเต้น เวลาที่เราบอกเขาแบบนี้ครับ ก็ให้เราทำตัวแบบเมินเฉย นิ่งๆ เรียบๆ เท่าที่จะทำได้ หรือทำตัวชิลๆ แบบเก๋าเกม โชว์เหนือกันไป สิ่งนี้จะทำให้คำพูดของเรานั้นเข้าไปอยู่ในหัวของฝั่งตรงข้าม มันจะทำให้เขานั้นมีจิตใจที่ปั่นป่วน วุ่นวาย ไม่มีสมาธิ ประหม่าและตื่นเต้นมากขึ้น จนทำให้ลุกลี้ลุกลนลนลาน ทำอะไรออกมาได้ไม่ดีนั่นเองครับ นี่ก็เป็นทริคทางจิตวิทยาแบบง่ายๆ ที่ใช้ได้ผลดีในชีวิตประจำวัน ก็ลองนำไปปรับใช้กันนะครับ ได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ บางเทคนิคบางทริคก็ดูกาลเทศะที่เหมาะสมด้วยนะจ๊ะ และก่อนจากกันในตอนนี้ครับก็ขอสรุปให้ฟังอีกครั้งครับ หนึ่ง ใช้ความเงียบสยบความหยาบคาย เมื่อมีคนมาหยาบคายใส่เราให้ใช้ความเงียบและมองเขาด้วยสายตา สอง หากมีคนทะเลาะกันอยู่ให้เราถือของกินแล้วเข้าไปห้าม จะทำให้พวกเขานั้นสงบลงได้ สาม ให้เลียนแบบท่าทางของคนที่เราคุยด้วย จะทำให้เขานั้นชอบเรามากขึ้น สี่ หากเรารู้สึกตื่นเต้น ให้เคี้ยวหมากฝรั่ง ห้า ถ้าอยากโกหกให้เนียนไม่ตื่นเต้น เวลาที่เราพูดให้มองไปที่ปลายจมูกของฝั่งตรงข้าม หก อยากให้ใครจำเราหรือไม่ลืมเรา ให้เราไปหาเขาคนนั้นเป็นคนแรกหรือคนสุดท้ายเสมอ เจ็ด เวลาที่เราต้องพูดต่อหน้าคนมากๆที่ไม่คุ้นเคย ให้เราหลอกสมองว่าทุกคนคือเพื่อนของเรา แปด หากเรารู้สึกว่ากำลังมีคนบางคนแอบมองเราอยู่ ให้เราทำเป็นหาว แล้วสังเกตดูว่าคนนั้นหาวตามหรือไม่ เก้า เมื่อมีคนไม่พอใจเรามาต่อว่าเราหรือวิพากษ์วิจารณ์เราแบบไม่เหมาะสมเลย ให้เราขอให้เขาคนนั้นอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงไม่พอใจเรา สิบ หากมีคนมากวนเราเวลาทำงาน ให้เราคุยกับเขาและเดินนำเขาไปที่โต๊ะทำงานของตัวเอง สิบเอ็ด ถ้ารู้สึกอารมณ์ไม่ดีให้ออกไปเดิน สิบสอง ถ้าเครียดแล้วไม่มีที่ลงให้ลองนึกฝันกลางวัน สิบสาม ถ้าเราตั้งคำถามอะไรกับใคร แล้วอีกฝ่ายตอบออกมาไม่หมด ให้ใช้ความเงียบเข้าครอบงำ แล้วอีกฝ่ายก็จะพูดออกมาเอง และ สิบสี่ ครับ ใช้คำพูดปั่นหัวคู่แข่ง เพื่อให้เขานั้นไม่มีสมาธิ ในตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม The BookTeller ชอบตอนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เพราะทุกกำลังใจของทุกคนมีความหมายสำหรับช่องนี้มากนะครับ และพบกับสาระดีๆ พัฒนาสมองและจิตใจในอารมณ์ที่ผ่อนคลายสบายๆแบบนี้ได้เป็นประจำ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ